มาดูข่าวแจกเงินซึ่งเป็นข่าวดีต้อนรับล่าสุดวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2020 ข่าวได้รายงานว่ารัฐบาลไฟเขียวกฎกระทรวงแรงงานจ่ายผู้ประกันตนได้รับผลกระทบโควิด โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยว่ารัฐบาล ไฟเขียวกฎกระทรวงแรงงานจ่ายผู้ประกันตนได้รับผลกระทบโควิด 50% ของค่าจ้าง โดยมีผลให้ย้อนหลังตั้งแต่วันที่ 19 ธันวาคม ปี 2563 เมื่อวันที่ 31 ธันวาคม นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เปิดเผยว่าราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงาน เนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยอันเกิดจากการระบาดของโรคติดต่ออันตรายตามกฎหมายว่าด้วยโรคติดต่อพ.ศ. 2563 ซึ่งบัดนี้มีผลใช้บังคับแล้ว และมีผลย้อนหลังคุ้มครองนับตั้งแต่ 19 ธันวาคมเป็นต้นมา โดยไฟเขียวเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา 33 จ่ายไม่ถึง 6 เดือน โอนทีเดียว 15,000 บาท โดยนายสุชาติกล่าวต่อไปว่ารัฐบาลโดยการนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้คำนึงถึงและเล็งเห็นถึงพี่น้องผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง ผู้ประกันตนที่จะมีผลกระทบในการขาดรายได้และความเป็นอยู่ และเพื่อให้การช่วยเหลือเยียวยาชดเชยให้ลูกจ้างผู้ใช้แรงงาน ผู้ประกันตนที่ต้องหยุดงานสืบเนื่องจากการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 นายสุชาติกล่าวอีกว่าทั้งนี้สาระสำคัญคือพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ซึ่งท่านได้กำกับดูแลกระทรวงแรงงาน ได้สั่งการเป็นนโยบายให้ตนในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เร่งหามาตรการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงาน ลูกจ้าง เพื่อเตรียมการรองรับ โดยให้จ่ายชดเชยให้ผู้ประกันตน 50% ของค่าจ้างรายวัน หรือในเงินเดือนไม่เกิน 15,000 บาท โดยให้ได้รับตลอดระยะเวลาที่มีการกักตัว หรือเฝ้าระวังการระบาดของโรค หรือทางจังหวัดนั้นๆ ได้มีคำสั่งปิดสถานที่ดังกล่าว แล้วแต่กรณี แต่รวมกันไม่เกิน 90 วัน โดยรัฐบาลต้องดูแลและช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและผู้ใช้แรงงานในยามสถานการณ์แบบนี้อย่างเต็มที่ ผมในนามรัฐบาลขอให้กำลังใจทุกท่าน เชื่อว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นภาวะปกติในเร็วๆนี้เหมือนอย่างที่ผ่านมา และขอให้เชื่อมั่นและให้กำลังใจกันและกัน โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวเอาไว้ บัตรคนจนในรอบเดือนมกราคมปี 2564 เรามาดูมีสิทธิพิเศษก็คือเพิ่มเงิน 500 บาท และเรามาเช็คได้เลยว่ามีเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐวันไหนบ้างสำหรับในปี 2564 ผู้มีรายได้น้อยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือเรียกสั้นๆว่าบัตรคนจน ยังคงได้รับวงเงินช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง โดยในเดือนมกราคมปี 2564 จะได้รับเงินช่วยเหลือเดือนละ 500 บาท จากโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 2 พร้อมทั้งเงินช่วยเหลืออื่นๆเหมือนเดิม แต่เงินจะโอนเข้าบัตรวันไหนบ้าง วันนี้เรามาเช็คกันเลย โดยวันที่ 1 มกราคม ปี 2564 จะมีวงเงินซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคคนละ 700-800 บาทต่อเดือน โดยตรงนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงิน คือทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะได้รับการเพิ่มวงเงินช่วยเหลือ เป็นค่าซื้อสินค้าบริโภคอุปโภคที่จำเป็นจากร้านธงฟ้าจำนวน 500 บาทต่อคนต่อเดือน เป็นระยะเวลา 3 เดือน ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงมีนาคมปี 2564 ไม่เอาไม่จับประตู โดยวงเงินนี้จะไม่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ ซึ่งตรงนี้จะแบ่งวิธีการรับเงินออกเป็น 2 กลุ่ม ก็คือกลุ่มที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาท ปกติได้เดือนละ 300 จะเพิ่มมาเป็นเดือนละ 800 บาท และกลุ่มที่มีรายได้เกิน 30,000 บาท ปกติได้รับเดือนละ 200 เพิ่มมาเป็น 700 บาทต่อเดือน ถัดมาค่ารถโดยสารสาธารณะ ผู้มีสิทธิ์รับเงินก็คือทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน โดยเงินส่วนนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ จะแบ่งออกเป็นค่าโดยสารรถเมล์หรือรถไฟฟ้า 500 บาทต่อเดือน ใช้ชำระค่าโดยสารด้วยระบบ e-ticket เฉพาะผู้ถือบัตรใน 7 จังหวัด คือกรุงเทพ นนทบุรี ปทุมธานี พระนครศรีอยุธยา สมุทรปราการ สมุทรสาคร และนครปฐม ถัดมาค่าโดยสารรถบขส. 500 บาทต่อเดือน และค่าโดยสารรถไฟ 500 บาทต่อเดือน ถัดมาวงเงินซื้อก๊าซหุงต้ม 45 บาทต่อ 3 เดือน ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือทุกคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน ซึ่งเงินส่วนนี้ไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้ โดยใช้สำหรับเป็นส่วนลดในการซื้อก๊าซหุงต้มจากร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการที่ได้รับเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องรูดบัตร EDC โดยเงินจะเข้าบัตรทุก 3 เดือน แต่หากไม่ได้ใช้สิทธิ์ภายใน 3 เดือน ก็จะถูกตัดยอดเงินไป ถัดมา 18 มกราคม ปี 64 จะมีค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ซึ่งเป็นการต่ออายุจากมาตรการเดิม โดยจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าไฟฟ้าไม่เกิน 230 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 63 ถึงกันยายนปี 64 กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกันเป็นระยะเวลา 3 เดือน ให้ใช้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรีตามมาตรการปัจจุบัน และกรณีที่ใช้ไฟฟ้าเกิน 50 หน่วยต่อเดือน ให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ใช้สิทธิ์ตามมาตรการนี้ในวงเงิน 230 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน หากใช้เกินวงเงินที่กำหนด ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะต้องเป็นผู้จ่ายค่าไฟทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือครัวเรือนที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว ซึ่งตรงนี้วิธีการลงทะเบียนนั้น ผู้ใช้ไฟฟ้าในกรุงเทพสมุทรปราการนนทบุรี ให้ลงทะเบียนที่การไฟฟ้านครหลวง ส่วนผู้ใช้ไฟฟ้าในต่างจังหวัด ให้ลงทะเบียนที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ต่ออายุให้จากมาตรการเดิม โดยผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อเดือนต่อครัวเรือน ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 63 ถึงเดือนกันยายนปี 64 ทั้งนี้หากผู้ถือบัตรคนจนใช้น้ำประปาเกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน จะต้องเป็นผู้จ่ายค่าน้ำประปาเองทั้งหมด ซึ่งตรงนี้ผู้มีสิทธิ์รับเงินคือครัวเรือนที่ใช้น้ำประปาไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด และได้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เรียบร้อย โดยวิธีการลงทะเบียนนั้น ผู้ใช้น้ำประปาในกรุงเทพ สมุทรปราการ นนทบุรี ลงทะเบียนที่การประปานครหลวง ส่วนผู้ใช้ประปาในต่างจังหวัด ลงทะเบียนที่การประปาส่วนภูมิภาค ถัดมาคือเงินช่วยเหลือผู้พิการ ผู้มีสิทธิ์รับเงินตามปกติ คือผู้พิการที่ขึ้นทะเบียนจะได้รับการโอนเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน เข้าบัญชีธนาคาร อย่างไรก็ตามตั้งแต่เดือนตุลาปี 63 เป็นต้นไป ครม.มีมติเพิ่มเบี้ยความพิการอีก 200 บาท เป็น 1,000 บาทต่อเดือน สำหรับผู้พิการที่อายุ 18 ปีขึ้นไป และมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โดยจะแบ่งจ่ายดังต่อไปนี้ จำนวน 800 บาท เงินจะโอนเข้าบัญชีธนาคารเหมือนเดิมทุกวันที่ 10 ของเดือน และเงินเพิ่มอีก 200 บาทจากกองทุนประชารัฐ จะจ่ายเข้ากระเป๋าเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งคาดว่าเงินจะเข้าบัญชีประมาณวันที่ 22 มกราคม อย่างไรก็ตามวันและเวลาที่แน่นอน กรมบัญชีกลางจะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าอีกครั้ง โดยทั้งนี้วันที่ระบุดังกล่าวเป็นวันเริ่มต้นโอนเงินของแต่ละรายการ ซึ่งบางคนอาจจะได้รับเงินหลังจากนี้ หากมีข้อสงสัย สามารถสอบถามข้อมูลการจ่ายเงินได้ที่ call center บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เบอร์โทร 021092345 ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ เวลา 8 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่ง หรือที่กรมบัญชีกลาง โทร 02-270-6400 ในวันและเวลาราชการ